สวัสดีครับ ผมนายจินตภัทร์ จิรังกาล รหัสนักศึกษา 5501001620034 ครับผม วันนี้ครับผมจะมาทำชิ้นงานประกอบครับผม ก็อย่างที่เห็นนะครับผมในภาพนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของงานประกอบนะครับผม ก็ก่อนเข้ามาครับเลือกเพื่อนๆก็เข้าไปที่ส่วนของ new นะครับผม แล้วก็เลือก assembly นะครับผม ก็จะออกมาเป็น ในส่วนของหน้าใช้ในการประกอบนะครับผม ส่วนเรื่องของชิ้นงานนะครับ เพื่อนๆก็ทำการดึงจาก คำสั่งตรงนี้นะครับผมไฟล์ explode นะครับผม ก็จะเป็นหลายๆไฟล์นะครับ เพื่อนก็เลือกดึงขึ้นมานะครับผมสักไฟล์สักอันหนึ่งนะครับผมดึงขึ้นมาได้ นะครับ นะครับผม ทีนี้ก็เรามาประกอบดีกว่านะครับ ในเรื่องของการ assembly นะครับผม ส่วนใหญ่เราใช้คำสั่ง mate เป็นคำสั่งหลักๆนะครับผม ก็เริ่มเลยนะครับ อันนี้นะครับผม ผมจะให้ชิ้นส่วนนี้นะครับ เข้าไปรูนี้นะครับผม ก็ กดที่ผิวตรงนี้นะครับ เลือกคำสั่ง mate นะครับผม แล้วไปที่คำสั่ง concentric นะครับ แล้วก็เลือกผิวนี้นะครับผม จะทำให้ผิวตรงนี้กับผิวนี้ร่วมศูนย์กันอยู่นะครับผม แล้วกดถูกครับ ต่อไปครับผมจะให้ขอบนี้นะครับ เข้าไปชนกับข้างในนะครับผม จะนี่นะครับเหมือนจะผิดด้าน เอาอยู่ด้านนี้นะครับผมเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะครับ โอเคเอาใหม่นะครับผมขออภัยด้วย ผิวนี้ครับผม กับผิวด้านนี้ครับ ตรงนี้ครับผมโอเคครับผม แล้วกดถูกครับ ต่อไปก็ผิวนี้ครับผมกับ ผิวนี้นะครับ เอาใหม่ ผมว่าผมม้วนเลื่อยจะนี่ดีกว่า ส่วนตรงนี้เป็นคำสั่งในการ move นะครับผมจะมีmove component นะครับผมก็คือเป็นการเลื่อนในตามแนวแกนปกตินะครับผม ส่วนอันนี้จะเป็นการหมุนนะครับ จะให้มันหมุนไปทางนี้ อย่างนี้นะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค กดถูกครับ ก็เหมือนเดิมครับผม เมทนะครับ กดชิ้นนี้กับ ขอบนี้ครับผมร่วมศูนย์กันนะครับ กดถูกครับผม ต่อไปก็ นะครับ กด ที่ ผิวตรงนี้นะครับ ผิวนี้ครับผม แล้วก็ เป็นแบบ tangent นะครับ กับผิวนี้ นี่นะครับผม ไม่ได้นะครับน่าจะเป็นตรงนี้มากกว่า ทำไมไม่ได้วะ เอาใหม่นะครับ ใจเย็นนะครับใจเย็น บอกตัวเองนะครับไม่ได้บอกใคร นี่นะครับผม แล้วก็ไปที่เมทนะครับ แล้วก็กด ตรงนี้ แล้วก็กด ผิวนี้ เรียบร้อยแล้วครับผมได้มาแล้วครับ สักครู่นะครับมันค้างบ่อยเหลือเกินนะครับผม พอเสร็จแล้วก็กดโอเคครับผม ก็จะเห็นว่าในส่วนของปริ้นเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าไปในนี้นะครับผม ต่อไปครับผม ก็ให้นะครับผิว นี้นะครับผม นะครับกับผิวนี้นะครับ คอนเซนทริกกันนะครับผม ต่อไปก็นะครับกดถูก แล้วก็ให้ ผิวนี้นะครับ สัมผัสกับผิวนี้ เข้าไปอย่างนี้นะครับผมกดถูกครับ เมื่อกี้มีปริ้นใช่ไหมครับผมก็หมุนปริ้นนิดนึงนะครับ หามันก่อนนี่นะครับผม นี่นะครับซูมเข้าไป สักครู่นะครับ ให้ผิวนี้นะครับผม สัมผัสกับผิวนี้ครับ ไม่สัมผัสละ นี่ดีกว่า มองไม่เห็น นี่นะครับผม เห็นจะชักกันไปเลย ถูก เอาใหม่นะครับ ลบอันนี้ออกไปก่อน ใหม่นะครับ ให้เส้นนี้จุดนี้นะครับผม คอนเซนทริกกับ ตรงนี้นะครับ กดถูกครับผม แล้วก็เลื่อนมาหน่อยนะครับ แล้วก็ให้ ขอบตรงนี้นะครับผม สัมผัสกับ อย่างนี้นะครับผม กดเป็นในส่วนของ tangent นะครับผม ต่อไปครับผมก็ ให้ ถูกนะครับ ขอบนี้ครับผม สัมผัสกับขอบนี้ครับ อย่างนี้ครับผม กดถูก ก็จะเห็นว่าส่วนปีนเราเข้าไปในร่องกันนะครับผมแบบนี้ นะครับ นี่นะครับผม โอเค ต่อไปครับผม เราก็จะใช้ ชิ้นส่วนนี้นะครับผมเข้าไปประกอบชิ้นส่วนนี้ครับ ก็เหมือนเดิมครับผม ตรงนี้ครับ คอนเซนทริกนะครับผม กับขอบนี้นะครับผม นะครับ แล้วก็กดถูก ต่อไปครับผม ก็กดที่ขอบนี้นะครับ นี่นะขอเลื่อนก่อน นี่นะครับผมออกมาก่อนนะ กดถูกครับ แล้วก็ให้ชิ้นส่วนนี้นะครับผม ขออนุญาตเปลี่ยนสีหน่อยนะครับ จะได้ดูแตกต่างกันหน่อย สีอะไรดีชมพูแล้วกัน นะครับผม ก็ เนี่ยนะครับ หน้านี้นะครับผม กับหน้านี้ครับ กดถูกครับ ในลักษณะนี้นะครับผม ต่อไปครับ อันนี้ครับผม concentric กับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ กดถูกครับ ด้านนี้ครับผม กับด้านนี้ครับ โอเคครับผมกดถูกครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ในส่วนนี้นะครับ โอเค ต่อไปครับผมก็ จะใช้ชิ้นส่วนของเพลานะครับใส่เข้าไปได้ก่อนนะครับผมใช้ชิ้นนี้ก่อนนะครับ ให้เหมือนเดิมครับผม ผิวนี้นะครับ concentric กับผิวนี้ โอเคนะครับผม แล้วก็ ดูนิดหน่อย ไม่ใช่ กดถูกนะครับ หมุนนิดนึงนะครับผม แล้วก็ให้รูนี้นะครับ รูนี้นะครับผม ก็กดลงไปนะครับ concentric กับรูนี้ครับ เอาไม่ใช่เอาใหม่นะครับผมเอาใหม่ พลาด ผิวนี้ครับผม concentric กับผิวนี้นะครับ ปึ๊บโอเค เรากดถูกครับผมแล้วก็ หมุนก่อนนะครับ ครับผม ผิวนี้ครับ concentric กับผิวกับผิวด้านในนี้นะครับผม ไม่ใช่นะครับ ผิวนี้ โอเคได้แล้วครับผมกดถูกครับ นะครับผมก็จะเห็นว่า รูตรงกันแล้วนะครับผม ต่อไปครับผมจะเป็นในส่วนของเพลานะครับ ก็เหมือนเดิมครับผม จับเพลาส่วนนี้นะครับ concentric กับ รูนี้นะครับผม ปึ๊บอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ นะครับ ให้ ผิวตรงนี้นะครับ สัมผัสกับผิวนี้ ปึ๊บอย่างนี้นะครับผมกดถูกครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนชิ้นสีนะครับผม เปลี่ยนเป็น สีเหมือนกันนะครับผม เพื่อความแตกต่างนะครับ กดถูกครับ ชิ้นนี้นะครับผม สีนี้แล้วกัน จริงๆก็สามารถเปลี่ยนสีอื่นได้นะครับผมแต่ว่าผมทำให้มันแตกต่างได้เฉยๆนะครับไม่มีอะไร ชิ้นนี้นะครับ อย่างนี้นะครับผมถึงการประกอบชิ้นงานนะครับผมเป็นต้น ต่อไปนะครับผมก็เราจะเอาสลักมาใส่ตรงนี้นะครับผม มาเพื่อยึดตรงนี้นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับผมเลือกชิ้นงานนี้นะครับ ในส่วนของสกรูนะครับผมดึงออกมา โอเค ก็จะเป็นนะครับสกรูนะครับผม M4 นะครับ M4 นะครับผมความยาว นะครับ10นี่นะครับผมแล้วกดถูกครับ ปิดไปก่อนนะครับผม ชิ้นงานนี้นะครับ เมทนะครับผม ที่มัน concentric กับ ผิวนี้ครับ ไปไหนแล้วล่ะไปนี่นะครับผม ไปสักไกลเชียว นั่นก่อนนะครับผมผิดด้าน เอาใหม่ สักครู่นะครับ มันค้างยาวเลยนี่ อ๋อไม่ใช่ไม่ได้ค้างนะครับ นี่นะครับผมเลื่อนมาตรงๆนะครับกดถูกครับผมกดเมทครับเลือกผิวนี้ กับผิวนี้นะครับผม นะครับนี้นะครับ ก็เลื่อนลงมาครับผม โอเคต่อไปครับผม เลือกผิวนี้นะครับ กับ ผิว นี้นะครับผมไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับผมก็ประกอบให้เห็นก่อนนะครับว่าเป็นยังไงก็ใส่เข้าไปครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมเป็นต้นอย่างนี้นะครับกดถูกโอเคได้แล้วครับผม ก็จะเป็นการล็อกชิ้นงานเข้าไปข้างในนี้นะครับ โอเค ก็นี่ก็เป็น วิธีการประกอบชิ้นงานของผมนะครับผมในส่วนของชิ้นงานที่ผมทำขึ้นมานะครับ เดี๋ยว วันนี้ขออนุญาตพอแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีอะไรทำนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็คือจะมาประกอบชิ้นส่วนอื่นต่อนะครับผมคลิปนี้ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ